สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวเมืองครับมื้อนี้มา เบิ่ง เยี่ยมชม บ้านริมน้ำกระท่อมปลายนาของประธานบ่าวไทบ้านแล้วครับพอดีมากินข้าวเที่ยงพร้อมครับ เลยซื้อปลามาเฮ็ดครับผมปลาได้ปลานิลมาครับ ไปหาเบิ่งเนื้องัวแล้วบ่มีมื้อนี้กินปลาก่อนครับ เอ้ยสุดคลาสสิกก็อยู่นี่แหละ <laughs> ตัดกอเบิดกอไผ่กอหนึ่งแล้วเด้ครับ <laughs> กระท่อมไม้ไผ่นี่แหละเขาเอิ้น ครับส่วน ไม้ไผ่ที่ตัดออกกับประเภทเป็นฟืนครับพอดีเลยครับต้มยำปลานิลครับมื้อนี้เดี๋ยวสิเฮ็ด ต้มยำแซ่บๆสดน้ำร้อนๆครับผม นี่ครับ มีข่าครับข่าแก่พร้อมเด้อครับมันจั่งอันนี้ใบหูดหอมใบมะกรูดล่ะครับ ส้มสิเป็นขาม ขามเปียกขามสุกล่ะครับ พริกใส่กันครับ พริกแห้งๆเลย แดงๆ หอมหัวใหญ่พร้อมครับผม หอมหัวใหญ่น้ำครับ ครับต้มยำปลานิลครับนี่ ว่าสิได้ ก้อยครับมื้อนี้ เอานี่ก็ได้ ครับข้าวเที่ยงกันวันนี้ น้ำเดือดแล้วครับ เฮ้ยปากเรียบร้อย ระวังแต่ หม้อสิคว่ำนี่แหละครับ <laughs> ปลานิลสดเลย โอ้น้ำหน่อยพุดบ่
บ่น้อยหรอกพอดีเนี่ย ปลาสดมันเบิด
มีตำแตงพร้อมครับคุณพ่อเป็น ตำแตงด้วยเพราะเป็นแจ่วครับ รุ่นจักหน่อยครับ เดี๋ยวไม่ได้กิน เป็นไงครับบุ้ย อีกอย่างเดียวต้องระวังนิดนึงครับ เดี๋ยวมันทรุดลง นี่ครับบรรยากาศทุ่งไฮทุ่งนา ต้มยำปลานิลครับ ใส่หลายๆเลยล่ะ หอม ขมอำลำเลย ผมดีปลาครับ อร่อยจังเลยครับผม นะครับ ฮ้อนๆ คุณพ่อคนที่ตำแตงครับพ่อเป็นแจว ได้การครับ ใกล้สิเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้นี่
แนะนำปลาแดกตำแกง
ยังไม่ได้ใส่เลย
น้ำปลา
โอ้ยเนี่ยครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ครับ เรียบร้อย
นี่ครับตำแตง
เที่ยง
ไม่ได้ชิมครับพอดีเลย
เบย
อร่อยสุดยอด ชมครับ
ยิบเนี่ยจางบ่ นั่นอยากจางเลยนิดนึง
น้ำปลาเนี่ย สุดยอดครับ ต้มปลา
อ่านดู
นี่ด้วยค่ะ
ใครสนใจไก่เป็ด มาติดต่อทางอยู่ได้ครับผม
ไก่ตีก็มีครับ
ช่วงนี้ทีมงานได้คุยยากครับ พอดีคุณพ่ออยู่ กำลังเฮ็ดสร้างกระท่อมพอดีครับ
เนื้อปลาแม่นปลามันเลย ปลาไปไข่ล่ะ
ก็เหมือนกับปลา อยู่หน้ามีตัวข้างปั้น บ้งปีก็ไปแล้วเนาะ
ตายบ่ มันเป็นอย่างมันตายบ่
ช่วงนึงก็หลายอยู่แล้ว
คนบ่ดูแลมัน
วันกินชั่วมือแล้ว
จงไว้เฮ็ดปีนี่ไก่ซุ่ม
ลูกตัวนี้บ่
คือหยัง คือย่างอยู่10 อันนี่ของเขา ตำแตงครับ แซ่บครับ
แซ่บๆครับมึง แล้วก็กินบ่หลายคน โอ้ แซ่บเลยครับมื้อ แซ่บเรื่องข้าวเช้าบ่ได้กินแล้วครับ มากินข้าวเที่ยงเที่ยเดียวเลย ยังร้อนอยู่เลย
ข้าก็แซ่บเลยแท้
เรา แกงหน่อย
ผักแกนต้องแซ่บ
โอ้นี่ครับมีเสียงหอบ เทวดา เป็นไดต้มยำปลานิลไข่แซ่บบ่
ครับอยู่
คักอยู่แซ่บสิไปหยังล่ะครับคือใส่ แต่งตัวคือไป
แล้วหาตัดอ้อยรับจ้าง
กรุงเทพแท้ บ่
ตัดอ้อยครับ โอ้ตีกับอ้อย
ตีครับอ้อยเพิ่นสิตัดอ้อย อ้อยสดครับเพิ่นบ่จูดคือยังเบาไปเลยเด้ ครับแซ่บๆโอ้ยนี่ครับ คักขนาดเลย ต้มยำปลานิล
ตำแตงก็แซ่บครับ
ตำแตงก็แซ่บ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับลูกทุ่งลูกทุ่งเลยล่ะ แซ่บ
ให้ดูปลูกอ้อยไม่ใหม่ดู
กระท่อ มปลายนาใกล้สิแล้วแล้วครับสิเป็นกระท่อมไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยล้วนๆเลย
ได้ขายเงิน2-3 หมื่นเด้อ
มุงด้วยกระเบื้องนะครับ แซ่บ
มีกลุ่มดีว่ามีให้หน้าในกองความหมองรอกลางๆโอ้ยแกงหมูปลูกเด้ได้ขาย
เป็นไดครับผม อ้อมด้วยไม้ไผ่เลย ครับพื้นก็จะเป็นไม้ไผ่คือกันพร้อมทั้งไม้แป้น
งามสามหม่อง
เฮ้ยนี่แหละครับ เมื่อคืนท้ายบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดครับ
ได้ขายอยู่ บ้าน
คลาสสิกขนาดเลยนี่ห้องนอนกำลังสิแอมครับห้องนอน
เงี้ยนเฮ็ดหน้า ขึ้นมาเลย เอาไหม
ขอบคุณหลายครับติดตามคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกับประธานบ่าวไทบ้านครับ
เนี่ย
อยู่ทุ่งไฮทุ่งนาบรรยากาศดีขนาดเลยมื้อนี้ แดดร้อนแต่ยามมื้อคืนเย็นอยู่ครับหนาวอยู่ เฟื่อนแนวแอม เข้าท่าครับผม ออกแบบเองเฮ็ดเองเบิดเลย ผู้เดียว ครับผมขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคนครับมีความสุขกันได้หลาย ตลอดปีและตลอดไปครับผมสวัสดีครับ